เราเนี่ยอยู่มา ห้าสิบ ปีเราเห็นปัญหาต่างๆในการอยู่อาศัยของของคนไทยมานะครับด้วยความตั้งใจของทีมสัมมากรนะครับผมเชื่อว่าบ้านของสัมมากรเนี่ย จะเป็นบ้านที่หลับสบายสำหรับทุกคนครับ ผมณพน เจนธรรมนุกูลกรรมการผู้จัดการบริษัทสัมมากรจำกัดมหาชนครับ ก็ผมมารับตำแหน่งกรรมการผู้จัดการเนี่ยช่วงก่อนโควิดพอดีนะครับก็ประมาณสี่ปีแล้วครับ สัมมากรเนี่ยเป็นผู้พัฒนาด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ปีนี้อายุ ห้าสิบสาม ปีแล้วนะครับแล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่ทราบแต่ว่าเราเป็นผู้จัดสรรโครงการรายแรกๆของประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราทำเนี่ยจะเป็น Product บ้านแนวราบนะครับก็คือหมู่บ้านทั้งทาวน์โฮมบ้านแฝดบ้านเดี่ยวนะครับอยู่รอบๆปริมณฑลนะครับแล้วก็มีในกรุงเทพด้วยนะครับช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นโครงการที่เราเข้าเมืองมากขึ้นนะครับผมก็เราก็ยังคงเน้นโครงการที่อยู่อาศัยนะครับแต่นอกจากนั้นเราก็ยังมีอสังหาริมทรัพย์ประเภทเช่าด้วยนะครับผม ถ้าเป็นเมื่อสัก สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยโครงการของเราทุกอันก็จะเริ่มด้วยคำว่าสัมมากรนะครับแต่ช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการแบ่ง segment นะครับทั้งเป็น segment ทาวน์โฮมนะครับเราใช้ชื่อแบรนด์ Avenue นะครับบ้านเดี่ยวก็เราก็จะแบ่งเป็นหลายๆ segment ตั้งแต่ราคาเริ่มต้นจนราคาระดับกลางนะครับแล้วก็ราคาระดับสูงนะครับอย่างโครงการที่เราอยู่วันนี้ก็คือโครงการ Park Heritage นะครับก็เป็น segment แพงที่สุดของเราเลยนะครับเป็นบ้านราคา สี่สิบ ล้านถึง แปดสิบ ล้านนะครับ แบรนด์เราเป็นแบรนด์ที่อยู่มานานนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีช่วงที่เราย่ำอยู่กับที่นะครับแต่ว่า ห้า ปีที่ผ่านมาเราก็ต้องเร่ง speed นะครับเราก็ต้องวิ่งให้ทันคนอื่นนะครับทุกวันนี้เราอยู่ในช่วงขาขึ้นของ S curve แล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็กำลังจะสเกลเราสเกลมาพอสมควรแล้วในปีที่แล้วนะครับแล้วก็ในปีนี้เราก็ยังจะสเกลต่อทุกท่านก็จะเห็นโครงการของสัมมากรมากขึ้นในกรุงเทพนะครับ แล้วก็จะเห็นแบรนด์ segment ต่างๆนะครับการทำการตลาดให้ผู้คนทราบว่าเราเป็นผู้พัฒนาอสังหาที่จริงๆอยู่มานานมากนะครับแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการสร้างบ้านมากๆนะครับผมนอกจากนี้ในมุมของการเติบโตแล้วเราก็ยังเป็นองค์กรที่พัฒนาทั้ง ด้าน Product นะครับด้านบุคลากรนะครับด้านการระบบการทำงานนะครับอยู่เสมอนะครับผมก็อันนี้คือเป็นแผนปัจจุบันที่เราทำอยู่ครับ จริงๆการทำ Brand Segmentation เนี่ยผมว่าเป็นการ ทำสินค้าที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าแต่ละกลุ่มเองเนี่ยทั้งทาวน์โฮมนะครับบ้านราคา สี่ ล้าน บ้านราคา เจ็ด ล้าน บ้านราคา ยี่สิบ ล้าน บ้านราคา สี่สิบ ล้านเนี่ยเป็น ผู้บริโภคลักษณะผู้บริโภคจะไม่เหมือนกันนะครับก็เป็นเหตุผลที่เราต้องมาทำ Brand Segmentation แล้วก็เราอยากให้ภาพลักษณ์ของแต่ละ segment เนี่ยเหมาะสมกับผู้บริโภคในกลุ่มนั้นสัมมากรก็จะเป็นเอ่อ umbrella อะไรกันนะครับก็เป็นแบรนด์ที่อยู่ด้านบนที่เหลือเนี่ยแบรนด์ใน Product ต่างๆเนี่ย segment ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์เฉพาะเจาะจงของแต่ละ segment นะครับ คือเนื่องจากบริษัทเนี่ยอยู่มานานนะครับแล้วผมเองก็อยากให้บริษัทเนี่ยอยู่ต่อไปอีกให้ได้ถึงร้อยปีนะครับ แนวคิดของเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง sustainability นะครับความยั่งยืนนะครับเพราะว่าบ้านเองเนี่ยก็เป็นสินค้าที่เมื่อผู้บริโภคซื้อเนี่ยเขาก็ต้องอยู่กันไปอีก ยี่สิบ สามสิบ ปี สิบ ปีนะครับบางคนอยู่ตลอดชีวิตเลยนะครับฉะนั้นก็เป็น Product ที่เมื่อเลือกแล้วคุณต้องอยู่กับ Product เนี่ยไปอีกยาวเลยนะครับเราก็มองว่าทั้งคุณภาพการก่อสร้างนะครับแบบบ้านเองนะครับก็ต้องทำให้เหมาะสมกับการอยู่อาศัยที่สุดนะครับทั้งวัสดุที่เลือกนะครับวิธีการก่อสร้างเนี่ยก็ต้องเหมาะสมกับการให้บ้านเนี่ยอยู่ได้อีกนานก็อันนี้เป็นเป็นแนวคิดการทำโครงการของเรานะครับฉะนั้นแต่ละแบรนด์ segment เนี่ยเราก็จะใช้แนวคิดความยั่งยืนเป็นหลักนะครับแต่ว่าในแต่ละ Product เองเนี่ยเราก็จะเลือกบ้านที่เหมาะสมกับผู้บริโภคในกลุ่มต่างๆเช่น ในบ้านขนาดที่ไม่เล็กมากนะครับเราก็จะมีความคาดหวังว่าผู้อยู่อาศัยเนี่ยอาจจะอยู่จำนวนไม่เยอะนะครับฉะนั้นจำนวนห้องอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเยอะแต่ว่าต้องมี space ที่พอแล้วก็มี space ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบ้านที่ขนาดใหญ่หน่อยนะครับอย่างบ้านหลังนี้นะครับเราก็คาดว่าผู้อยู่อาศัยเนี่ยอาจจะอยู่กันถึงสองครอบครัวหรือสาม generation นะครับฉะนั้นเนี่ยการอยู่อาศัยเนี่ยจะต้องมีพื้นที่ที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็แต่ละพื้นที่เนี่ยทุกคนสามารถทำกิจกรรมร่วมกันหรือว่าแยกกันได้ เรื่องเรื่อง taste เป็นเรื่องหนึ่งนะครับผมมองว่าเรื่อง taste เป็นเรื่องหนึ่งเพราะว่าแต่ละ แบรนด์ก็จะมีสไตล์ที่ต่างกันของสัมมากรเองเนี่ยเราพยายามจะ ให้ความสวยงามเนี่ยเป็นความสวยงามที่ยั่งยืนนะครับก็คือดูสิบปียี่สิบปีสามสิบปีก็ยังสวยอยู่นะครับ ไม่ใช่บ้านที่ modern แบบฉับฉวยหรือดูแป๊บเดียวก็เบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมว่าผมว่า taste ในการดึงดูดลูกค้าเรื่องหนึ่งนะครับสองก็คือ ฟังก์ชันนะครับเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนเข้ามามีความต้องการไม่ตรงกันนะครับฉะนั้น ฟังก์ชันบ้านของเราเนี่ยเราพยายามจะทำให้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับเช่นห้องเนี่ยสามารถ merge กันได้หรือจะแยกกันก็ได้นะครับฉะนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานของผู้บริโภคว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเขาอยากใช้บ้านยังไงนะครับเราก็พยายามทำแปลนบ้านเนี่ยให้มีความยืดหยุ่นมากที่สุด สัมมากรเนื่องจากเป็นแบรนด์ที่อยู่มานานนะครับถ้าพูดถึงภาพลักษณ์เนี่ยก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นภาพลักษณ์ที่จะดูเก่าดูแก่หน่อยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่รู้จักก็จะเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับซึ่งเมื่อก่อนเราเนี่ยถือว่ามีชื่อเสียงมากนะครับเรามีแม้กระทั่งโฆษณาในโทรทัศน์ด้วยนะครับก็พอพอแต่พอผ่านมาเนี่ยพอถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักแบรนด์สัมมากรนะครับแล้วก็จะมองว่าเป็นแบรนด์ที่อายุเยอะแล้วนะครับแต่จริงๆอายุเยอะเนี่ยมันก็ translate เป็นว่าเรามีความน่าเชื่อถือนะครับมีคุณภาพที่ดีนะครับ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการทำ branding ที่เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่มากขึ้นนะครับทำให้แบรนด์มีความอายุน้อยลงนะครับแต่ยังยังดูน่าเชื่อถืออยู่นะครับยังมีความภูมิฐานอยู่นะครับแต่ว่าสื่อต่างๆนะครับ communication ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการสื่อถึงกลุ่มผู้บริโภควัยปัจจุบันนะครับมากขึ้นนะครับ โครงการปัจจุบันที่เราขายอยู่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดีไซน์ที่ร่วมสมัยมากขึ้นนะครับมีความ modern ขึ้นนะครับฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็จริงๆต้องบอกว่าคนไทยเนี่ย ก็ยังมี culture ในการอยู่อาศัยแบบคนไทยอยู่นะครับฉะนั้นฟังก์ชันเนี่ยเราก็ยังดีไซน์ในในแบบนั้นอยู่เพราะว่าเราเนี่ยอยู่มา ห้าสิบ ปีเราเห็นปัญหาต่างๆในการอยู่อาศัยของของคนไทยมานะครับฉะนั้นฟังก์ชันเนี่ยเราก็ ดีไซน์มาเพื่อแก้ไขปัญหาพวกนี้นะครับแต่ดีไซน์เองเนี่ยก็เราก็ทำให้ modern ขึ้นนะครับ ดึงดูดคนรุ่นใหม่มากขึ้นนะครับฉะนั้น แต่ยังไงเนี่ยเราก็ยังคงเสน่ห์ของสัมมากรก็คืออย่างที่บอกว่าความสวยงามเนี่ยมันต้องอยู่ยงคงกระพันนะครับฉะนั้นมันจะไม่ใช่ modern ฉูดฉาดนะครับมันก็ยังเป็น modern ที่มีความร่วมสมัยมีความเรียบนะครับมีความสมมาตรนะครับที่ทำให้ มองไปนานๆก็ไม่เบื่อ ก็จริงๆผมก็มีเป้าหมายที่ที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับคือเอ่อในระยะยาวแล้วเนี่ยเราจะทำให้แบรนด์สัมมากรเนี่ยเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่คนคิดถึงเมื่อจะเมื่อต้องการซื้อบ้านนะครับใน สามถึงห้า ปีผมว่าก็คงจะเห็นโครงการของสัมมากรมากขึ้นนะครับเพื่อที่ให้คนที่อยู่ใน area อื่นๆเนี่ย รู้จักสัมมากรนะครับ แล้วก็จะเห็น Product ใหม่ๆของเรามากขึ้นนะครับเป็น Product ที่ตอบโจทย์การอยู่อาศัยของคนรุ่นใหม่มากขึ้นนะครับ ในส่วนการบริหารงานเองเนี่ยผมว่าองค์กรและบุคลากรก็ต้องโตไปด้วยกันนะครับทุกวันนี้เราก็มีการปรับเปลี่ยนทั้งวิธีการทำงานนะครับ operating system ภายในองค์กรให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับการเทรนพนักงานให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำงานรวดเร็วมากขึ้นก็เป็นองค์กรที่ทันสมัยขึ้นนะครับผมทำงานเร็วขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็เราอยากให้บุคลากรของเราเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมนะครับผม ก็สำหรับบ้านของสัมมากรนะครับภาพจำที่เราอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกได้เลยนะครับก็คือความสบายในการอยู่นะครับเราอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกว่าบ้านของสัมมากรเนี่ยเป็นบ้านที่อยู่สบายนะครับน่าอยู่นะครับ อบอุ่นนะครับไร้ความกังวลนะครับ ซึ่งก็จะเป็นผลมาจาก การออกแบบบ้านของเรานะครับที่ออกแบบบ้านเนี่ยให้เหมาะสมกับการอยู่อาศัยนะครับคุณภาพการก่อสร้างนะครับที่ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรนะครับผมและที่สำคัญก็คือสภาพแวดล้อมของโครงการนะครับที่เน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับแล้วก็ความเป็นธรรมชาตินะครับให้คุณสามารถอยู่ได้อย่างสบายนะครับ ด้วยความตั้งใจของทีมสัมมากรนะครับผมเชื่อว่าบ้านของสัมมากรเนี่ย จะเป็นบ้านที่หลับสบายสำหรับทุกคนครับ